ร่องน้ำน้ำเงินครับนำเรือทั้งสองลำของท่านเข้ามาที่จุดปล่อยตัวครับ ขุนปราบร่องน้ำแดงพรพญาตากร่องน้ำน้ำเงินเตรียมตัวครับ มาลอยลำรอเลยนะครับขุนปราบกับพรพญาตากครับ ออกมาจากตลิ่งนี่เลยครับ ขวัญใจโพหักกับเทพโกศลครับ ขวัญใจโพหักกับเทพโกศลครับ
มาตีพายมาตีพายมา
หกลำเรือนี้ออกมารอเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการพายในการถ่ายทอดสดนะครับ
เอานะครับช่วยกันนะ เราพายดีอยู่แล้ว เที่ยวนี้เอาให้อยู่นะครับอยู่แดง
ฉะนั้นเราจะได้ปล่อยต่อเนื่องหลังจากคู่แรกเข้าเส้นชัยคู่ที่สองก็มาเทียบทุ่นนะครับในการแนะนำประวัติทีมเรือของท่านเสร็จเรียบร้อย
เข้าใจนะ อย่าพลาดจะอยู่แดง เหมือนเดิมออกเหมือนเดิม ปฏิภาณไหวพริบเหมือนเดิม
แม่วิ่งในจุดปล่อยตัวจะได้ทำการแข่งขันครับ
ออกให้ดีเดินให้หนัก ตายช่วยกันเข้าใจนะ
ขอบพระคุณครับคู่แรกดอกประดู่สาวเมืองนนท์คู่สองขุนปราบร่องน้ำแดงกับพรพญาตากร่องน้ำน้ำเงิน
พิสูจน์ตัวเองนะครับพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะ พิสูจน์ตัวเองดู
ออกมารอเลยครับขุนปราบกับพรพญาตาก
ลองดู
ขวัญใจโพหักกับเทพโกศลครับเตรียมตัวครับ
ช่วยกันน้องช่วยกันครับ
สามคู่นี้จะปล่อยต่อเนื่องกันนะครับหลังจากนั้นเสร็จจะมีสคริปต์นะครับหรือว่าโฆษณาเข้ามาคั่น ก็จะเป็นคู่อีกคู่นะครับก็คือคู่ชิงชนะเลิศสามคู่
สันมาก็สันมา
หนุ่มปิติพัฒน์สายย่อกับเจ้าแม่เพชรดาราเตรียมตัวครับ
อีกอีก อีกครับอีก อีกไปอีกหนุ่มไปมาอีก
พี่นิดพี่นิดพี่นิดขึ้นเรือมันมานะเมื่อกี้
หนึ่งลำก่อน มาเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ มาอีกมาอีกครับอีกครับ อีกครับพอล็อกหนุ่มล็อกล็อกให้ตึง แดงมาครับ ค่อยปล่อยมาแดงมา
เดี๋ยวรอ
เงินจะไหลนะ
เดี๋ยวรอขึ้นแป๊บนะขึ้นมาไอ้บีม
แดงมาแดงมาแดงมานะเพชรปล่อยมา พอครับพอล็อกครับล็อกล็อกให้ตึงไว้
พี่ชายเดี๋ยวรอขึ้นแป๊บนึง มันขึ้นเรือมันมาเมื่อกี้
เดี๋ยวรอขึ้นแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง มายังถึงไหนละ
อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยนะทั้งสองลำอย่าปล่อยท้ายนะ
มายัง รอขึ้นแป๊บ ใจเย็นพี่นิด
แต่งลำไว้นะครับแต่งลำไว้อย่าปล่อยมานะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พร้อมแล้วใบลงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่ลงพายเลยยังไม่ลงพายเลย
อย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล อย่าไหลครับอย่าไหล
ขวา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  ขวา
น้ำเงินอย่าไหล
ขวา
ล็อกไว้ล็อกไว้ในท้ายล็อกไว้ครับ
อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ
นิ่งๆนะครับ พร้อมแล้วใบพายลงนะครับ พร้อมแล้วใบลงนะครับ
อย่ายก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  ตัว ไป ช่วยหน่อยช่วยกัน มาเร็วมาเร็ว เน้น เน้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป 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 ไป
คลื่นยังไม่หายเลย